วัยรุ่นพูลวิลล่ามาทางนี้เลยครับ วันนี้มาแจกพิกัดพูลวิลล่าสวยราคาดี ที่นี่คือ YOOYEN Pool Villa ชะอำครับ กับราคาเริ่มต้นเพียงคืนละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้พักได้ สี่ คนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมามากกว่านี้ก็เพิ่มตังค์กันนิดหน่อยครับ ที่นี่เขาจะมีทั้งหมด หก หลัง หก สไตล์เลยนะครับ แต่หลังที่เราเลือกพักวันนี้ชื่อว่าบ้านซันโตรินีนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่สไตล์อิตาลี ตัวบ้านก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีแยกบ่อเด็กบ่อผู้ใหญ่ครับ มีสไลเดอร์ให้ด้วย อากาศร้อนแบบนี้ได้แช่น้ำนี่คือไม่อยากขึ้นเลยครับทุกคน
So I took the doors out the Jeep.
ตามมาทางนี้เลยครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันบ้างนะครับ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำเลยนะครับ เตียงนอนหนานุ่มหลับสบาย และทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ มาดูทางฝั่งนี้จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ลืมบอกไปครับว่าทุกห้องมีแอร์ทีวีให้ด้วยนะครับ และบ้านไหนที่เป็น pet friendly YOOYEN Pool Villa ก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับ อันนี้ลองทักมาถามพี่เจ้าของเขาได้เลย มาดูห้องที่ สาม จะเป็นห้องใหญ่สุดนะครับ ห้องนี้มี สอง เตียงเลยครับ มาดูห้องนี้ครับทุกคน เป็นห้องรวมพลหรือว่าห้องศูนย์กลางของความบันเทิงนะครับ มีทั้งอุปกรณ์ครัวโต๊ะพูลคาราโอเกะอยู่ในห้องนี้หมดเลยครับ ที่สำคัญที่นี่อยู่ใกล้ชายหาดชะอำแค่นี้เองครับ และที่นี่ยังอยู่ใกล้ตลาดใกล้ห้างแมคโครโลตัสของเมืองชะอำครับ ตกเย็นแล้วก็ออกไปหาซื้อของมาย่างกินครับ ถ้าไม่ได้เตรียมของอุปกรณ์มา ที่นี่เขามีบริการให้เช่ายืมพวกเตาย่างหม้อหมูกระทะไฟฟ้าด้วยนะครับ น่าจะเป็นพูลวิลล่าที่บ้านสวยแถมให้ราคาดีที่สุดในเมืองชะอำแล้วครับอันนี้พูดตามตรงนะครับ ถ้ามากับเพื่อนหลายคนนี่คือคุ้มครับ ดีกว่าเช่าโรงแรมอยู่แน่นอน และเขามีให้เลือกหลายบ้านหลายสไตล์นะครับ ชอบแบบไหนก็มาจัดกันได้เลย และส่วนรายละเอียดที่พักเดี๋ยวเราขึ้นให้ตามนี้นะครับ